ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาครับ 0947570556 แอดไลน์มาเลยพี่นะมาดูกันองค์แรกก่อนพี่ผมมีหลวงพ่อโสธรพี่นะเป็นพระบูชายุคเก่านะพี่ดูเนื้อหาดิครับโอ้โหสุดยอดครับพี่นี่ครับสุดยอดเลยพี่โอ้โหโคตรสวยเลยพี่นี่ครับนี่ครับพี่ผิวมะขามเปียกแบบนี้พี่สวยงามมากพี่นี่ครับนี่ครับพี่อุดดินไทยโบราณโบราณครับพี่นี่ครับสวยงามมากพี่สวยงามมากนะครับพี่โอ้โหนี่ครับด้านหลังมียันนะพี่นะนี่ครับมียันครับพี่พศครับพี่นี่ครับ2497นี่ครับ2497โอ้โห2497พี่นี่ครับนี่ครับสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านี่ครับนี่ครับสวยงามมากจ้ะนี่ครับพี่นี่ครับหน้าตัก5นิ้วนะพี่นะองค์เนี่ยครับผมเปิดไว้ 1,500 บาท 1,500 บาทจ้ะพี่ปลายทางบอก50 บาทนะครับพี่แล้วผมมีกุมารหลวงพ่อเต๋นี่ครับพี่น่าใช้มากนี่ครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่อันนี้ครับพี่อันนี้ทรงนักเรียนนะพี่นายแวะแสกกลางทรงนักเรียนครับอันนี้รุ่นแรกเลยพี่นี่ครับกุมารหลวงพ่อเต๋ครับพี่นี่ครับนี่ครับเชือก3 4นะเนี่ยรุ่นแรกเลยพี่นี่ครับน่าเอาน้องไปบูชานะพี่นะนี่ครับพี่สุดยอดจ้ากุมารหลวงพ่อเต๋วัดสามงามจ้ะพี่นี่ครับนี่ครับพี่รุ่นแรกนะพี่นะนี่ครับนี่ครับพี่สุดยอดครับข้างในก็จะมีเครื่องเลยครับเห็นไหมข้างในนะครับพี่นี่ครับสุดยอดจ้ะพี่จ๋านี่ครับนี่ครับพี่นี่ครับผมเอาแบ่งปันนะพี่นะผมเอา700 บาทผมเอา700 บาทนะครับปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะนี่ครับเอา700ครับพี่หลักหมื่นหลักแสนหลักพันไม่ขายครับขาย700 บาทครับพี่นี่ครับหลวงพ่อเต๋จ้าแบ่งปันให้พี่เลยนะเนี่ยฮะแล้วก็นี่ครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่อันนี้อู่ทองพี่ของขุดของโบราณเลยพี่เนี่ยครับนี่ครับพระพุทธพิศิลปะอู่ทองครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่หน้าตัก3 นิ้วนะพี่นะนี่ครับพี่นี่ครับพี่ออกสนิมหยกพี่นะขี้กุยังมีอยู่เลยพี่นี่ครับนี่ครับรอยคราบกุที่ขุดยังมีอยู่เลยครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่องค์นี้เอา700 บาทจ้ะพี่นี่ครับพระที่ผมเปิดทุกองค์พี่เอาไปออกต่อก็มีกำไรนะพี่นะแบ่งปันเลยพี่700ครับพี่700จ้า 0947570556เลยพี่นะเดี๋ยวมาดูพระกันต่อนะครับพี่นี่ครับผมมีพระงานประกวดครับพี่อันนี้ติดที่1เนี่ยพี่นะมีพร้อมใบประกาศเลยใบเซอร์ใบประกาศติดรางวัลที่1เลยครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่น่าใช้ครับพี่เปิดราคาแบ่งปันเนาะนี่ครับพี่นี่ครับไปดูครับดำปึ๊ดเลยพี่นี่ครับนี่ครับพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านี่ครับเห็นไหมนี่ครับพี่ติดรางวัลที่1ครับพี่พร้อมไปประกาศงานประกวดเลยครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับ สุดยอดจ้ะพี่จ๋านี่ครับพี่ นี่ครับงานประกวดโต๊ะที่19ถ้าโต๊ะ19นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นงานพิโลกครับ นี่เนาะไม่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะนี่ครับพี่นี่ครับ งานจริงมีอยู่จริงครับใบประกาศมีครบมีพร้อมเลยครับพี่เอาติดที่1ครับพี่เอา 2,500 บาทพอนี่ครับราคาไงโทรมาคุยนะ ติดรางวัลที่1ครับพี่เนื้อชิ้นเงินพิมพ์ฐานเตี้ยครับ สุดยอดครับพี่สุดยอดจ้ะพี่จ๋าสุดยอดจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ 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 นี่ครับอันนี้โต๊ะที่18นี่งานกำแพงเพชรพร้อมใบประกาศเลยพี่ พร้อมใบประกาศครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับอันนี้เป็นพระล่วงลางปืนเนื้อชินเงินนะพี่นะกุสวรรคโลกเนี่ยสุโขทัยเนี่ยพี่นี่ครับฐานสูงนี่ยอดนิยมด้วยพี่นี่ครับหนึ่งในเบญจภาคีนะพี่นะฐานสูงแบบนี้ครับนี่ครับพี่ดูครับ นี่ครับ พระล่วงลางปืนนี่ครับพี่ลางปืนลึกๆเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่นี่ลางปืนลึกๆเลยพี่นี่ครับ สุดยอดพิมพ์ใหญ่ยอดนิยมเนี่ยพี่นะนี่ครับนี่ครับพี่ ติดที่1ครับพี่งานกำแพงเพชรครับพร้อมใบประกาศครับพี่พร้อมใบประกาศเลยครับเอา 2,500 บาท 2,500 นะพี่นะยังไงก็โทรมาคุยกันได้เนาะนี่ครับพี่ ราคาแบ่งปันพี่เอาไปออกต่อก็มีกำไรนะพี่นะ ผมก็โหเก็บก็ยากเอาโอเค นี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับโอ้นี่ก็นี่ครับพระล่วงลางปืนสนิมแดงนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ ติดนี่ครับโต๊ะที่19ครับนี่ครับติดรางวัลที่1สนิมแดงนะพี่นะนี่พร้อมใบประกาศเลยพี่พร้อมใบประกาศเลยนะจ๊ะพี่จ๋าใบประกาศชื่อต้นลาม่านี่โอ้โหสุดยอดชื่อนี้นี่ครับพี่ เนื้อชินสนิมแดงครับ นี่สนิมแดงลูกว่าไข่งัวขึ้นพี่ดูดิครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่สวยงามมากครับพี่นี่หลังรางปืนครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่หลังรางปืนครับพี่นี่ครับเอา 2,500 บาท 2,500 บาทครับพร้อมใบประกาศเลยราคายังไงนะฮะพี่โทรมาคุยครับ โทรมาคุยครับพี่ โทรมาคุยจ้ะ นี่ครับพี่ อันนี้เขี้ยวแกะเสือครับพี่ กระเช้าเงินครับ นี่ครับหลวงพ่อปานครับพี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับนี่กระเช้าเงินนะพี่นะเอา900 บาทนะพี่นี่ครับ ตันแบบนี้เลยพี่นี่ครับนี่ครับพี่ เอา900 บาทจ้ะพี่นี่ครับผมเอาแบ่งปันนะกระเช้าเงินนะ เอา900 บาทจ้ะพี่นี่ครับหลวงพ่อปานจ้ะหลวงพ่อปานจ้า เดือยงูเหลือมแห้งยังอยู่เนี่ยพี่นะนี่ครับตัวใหญ่มากครับนี่ครับนี่เอา700 บาทจ้ะพี่นี่ครับยังอยู่เนี่ยพี่นะนี่ครับ700 บาทจ้ะพี่จ๋าเดือยงูเหลือมนี่ครับ แห้งๆแบบนี้เลยหายากพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอา700 บาทจ้ะพี่700 บาทนะพี่นะผมมีพระพุทธชินราชอินโดจีนพี่พิมพ์แต่งวัดสุทัศน์นี่ครับสวยงามมากเลยพี่พร้อมตลับเลยเอา700 บาท700 บาทพี่ดอกพิกุลนี่โหพี่พิมพ์แต่งนะพิมพ์แต่งวัดสุทัศน์จ้ะเอา700 บาทจ้ะพี่ เอา700 บาทจ้าเอา700ครับปลายทางทุกกล่องบวก50 บาทนะจ๊ะ โหนี่แหละรู้แล้วพี่พระปิดตาที่ไหนครับเนี่ย นี่แหละพี่นี่ครับพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดเพนเนียงแตกนี่ครับพี่เนื้อแร่เนื้อแร่หายากที่สุดเลยพี่นี่ครับ รู้แล้วพี่นี่ครับนี่ครับพี่เนื้อแร่นะเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนื้อแร่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่เอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่600นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่พี่สวยมาก นี่ครับเกศทะลุสมหูข้างเดียวนี่ครับพี่ สุดยอดจ้ะพี่จ๋านี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา600 บาทจ้ะพี่600ผมเอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะนี่ครับ พระพุทธชินราชครับพี่วัดสุทัศน์ครับพี่ นี่ด้านหลังมีตอกมค1นี่ครับ นี่ครับ หล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยพี่สนิมน้ำหมากขึ้นแบบนี้เลยครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเอา600 บาท600 บาทนะพี่นะอันนี้เป็นพระกู่เนื้อชินเงินครับพี่ นี่ครับ น่าจะเป็นวัด กู่กำแพงเพชรนะนี่ครับ กำแพงเพชรน่าใช้มากครับพี่ งานประกวด ที่ล่าสุดนี้จะมีที่นี่พี่ ที่ผมจะไปส่งประกวดนะโคราชพี่โคราชด่านขุนทดพี่โคราช นี่ครับ ไม่แน่จะเอาถ้าขายไม่ได้องค์นี้ไปประกวดพี่ถ้าขายได้ก็ขายครับพระแท้ดูง่ายครับสบายตาครับชอบแบบเนี้ย ชอบแบบเนี้ยครับพี่ดำปึ๊ดเลยเอา600เอา600จ้ะ600 บาทจ้ะพี่600ครับ อันนี้หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกรุ่นแรก นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทนะพี่นะ โอ้โหนี่ครับพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่สวยงามมากนี่ครับ ก็เก่าที่สวยงามแบบนี้เลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600 บาทพี่600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้ะ600 บาทนะพี่นะ นี่ครับพี่เอามาเช้าเบื้องวันไลฟ์ราคาผิดไป โอ้ไปเปิด นี่ครับลืมครับพี่นี่ครับงาแกะนะพี่นะเหลือตัวเดียวนะพี่ที่ไม่ส่งประกวดเนี่ยผมเอา900งาแกะส่งเครื่องครับพี่ต้องกราบขอโทษทีโอ้โหเปิดไปเป็นพันเลย บอกราคาผิดไปเมื่อกลางวันนี่ครับพี่งาแกะส่งเครื่องครับพี่เอา900 900ครับพี่งาแกะพอเดิมครับโคตรสวยเลยพี่เนี่ยครับ ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้พี่ราคาเนี้ยมันน่าจะผมนี่แหละครับ900พี่ลดไม่ได้เลยพี่นะโอ้โหงาแกะเนี่ยฮะ หายากครับทุนแพงครับ นี่ครับพี่นี่เนื้อสำริดเงินนี่ครับ ทับวัดทองพี่พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนี่ครับเนื้อสำริดเงินพี่นี่ยอดนิยมเลยนะเนี่ยฮะนี่ครับ เห็นล่าสุดเซียนใหญ่เขาโพสต์อยู่ เซียนใหญ่ห้างพันทิพย์ เหมือนกันเดะเลยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600 บาท600ครับพี่600ครับ600จ้ะพี่แล้วนี่ครับ นี่ครับพี่เป็นพับปิดตา เขาเรียกอะไรเนาะสายใต้สายนครพี่ตรงนั้นเถื่อนเนี่ยพี่พังพการนะพระพิฆเนศจ้ะพี่อ่ะมีดอกจันนะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่มีดอกจันจ้ะพี่เนี่ยครับเอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่ราคาแบ่งปันเลย600ครับปลายทางบวก50 บาททุกกล่องนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้ครับ นี่หลวงพ่อไปครับพี่หล่อโบราณหลวงพ่อไปนี่น่าใช้ที่สุดเลยพี่ นี่ครับพิมพ์เล็กนี่ยอดนิยมนะพี่เข้าไปดูใน Google ได้พี่ นี่ครับ เก่ามากครับพี่เอา600จ้ะพี่600 600นะพี่นะ600นะพี่นะโอ้นี่ครับพี่ พระพุทธชินราชใบเสมาฐานเตี้ยพี่ดำปื้ดเลย นี่ครับพี่อันนี้กูเก่านะเนี่ยฮะ นี่ครับพี่ นี่ครับยังได้เพิ่งได้มาเนี่ยพี่เป็นบ้านเลยยังไม่ส่งประกวดเลย อันนู้นติดเอาเหมือนกันเลยพี่นั้นส่งประกวดแล้วพี่นี่ไม่ได้ส่งเลยเพิ่งได้มาเอามาไลฟ์ก่อน เอามาไลฟ์ก่อนพี่นี่ครับเอา600 600พี่เอา600 600ครับ600จ้ะพี่จ๋า นี่ครับพี่ อันนี้เป็นเขี้ยวเสือแกะแพะหลวงพ่ออ่ำนี่ครับพี่ หายากนะพี่นี่ครับ นี่ครับเลี่ยมเก่าเก่าโบราณแบบนี้เลยพี่เอา600 600 บาทพี่เขี้ยวเสือแกะนะเขี้ยวเสือแกะนะพี่ นี่ครับ นี่ครับอันนี้พระปิดตาแร่บางไผ่ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะคุณพี่จ๋า เก่าๆแบบนี้เลยจะเอา600จ้ะพี่เอา600ครับพี่อ้าวอันนี้สภาพแบบนี้นะพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับพี่ หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบ มีเท่านี้พี่นี่ครับพ่อทาบครับ ปู่ทวดพ่อทาบครับเอา600โอ้ใช้ดีนะพี่นะพ่อทาบอ่ะ นี่ครับ600ครับปิดตรงพุทธ <laughs> ลิ้นพันกันเลยหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบจ้า อันนี้เสียงพ่อเดิมครับ ยังอยู่นะพี่นะฮะ นี่ครับเสียงพ่อเดิมครับเอา700พี่700ครับอ้วนตึ๊บเลย เอา700 บาทจ้าเสือพ่อเดิมจ้า เสือหลวงพ่อปานครับ นี่ครับพี่อันนี้เป็นหน้าพยักนี่ครับ อีกด้านหนึ่งครับ เป็นหน้าแมวนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่อันนี้เอา700เอา700ครับพี่เอา700ครับ700ครับพี่700ครับ700ครับ สุดยอดครับพี่ อันนี้คชสิงห์งาแกะนี่ครับ หลวงพ่อเดิมครับคชสิงห์สามขวัญเอา900 บาท นี่ครับพี่งาแกะ สวยน่ารักกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเลยพี่เอา900 บาท900 บาทจ้ะพี่900 บาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้หล่อโบราณหลวงพ่อปารุ่นแรกนี่พี่เขาหากันนะนี่ครับ หายากเหมือนกันนะพี่นี่ครับ นี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อปารุ่นแรกจ้ะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่สุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่หล่อโบราณหลวงพ่อปารุ่นแรกจ้ะพี่ นี่ครับพี่รุ่นแรกจ้ะ นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทนะพี่นะ นี่ครับ พอทำวัดทองครับพี่ นี่ครับทำวัดทองครับยอดนิยมครับเอา600 600ครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับพี่600 600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยพี่น่าใช้มากครับอุชนรงค์นะพี่นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เก่ามากปึ๊ดเลยเก่าปึ๊ดเลย นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่600เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า <coughs> ขอโทษทีครับพี่ขอโทษทีนะครับ กิ่งพระกิ่งชินบัญชรครับ นี่ครับ หลวงปู่ทิมวรหารไร่ครับเนื้อนวะก้นทองแดง226นะครับ เอา600 บาทพี่ ผมเอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับพี่600 600ครับ 0947570556นะครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรมานะพี่นะผมมีประหลักขิกมีไม้แก่เก่าๆครับพี่หลวงพ่ออี นี่ครับนี่ครับ หลวงพ่ออีครับพี่นี่ครับสุดยอดครับเก่าๆเลยครับพี่นี่ครับพี่ดูครับจานทุกดอกจานทุกดอกจ้ะพี่จ๋าจานทุกดอกนี่ครับพี่เห็นไหมจานทุกมุมเลยพี่นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ จานทุกมุมจ้ะพี่นี่ครับจานทุกมุมเลยครับพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่นี่ครับ สวยงามมากครับพี่เนี่ยเอา600จ้ะพี่600ครับพี่ผมมีพักกิ่งห่มคลุมพี่นี่ครับ พักกิ่งห่มคลุมจ้ะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ วัดบวรพี่เก่ามากเลยเก่าปึ๊กเลยพี่นี่ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่นะ600ครับปลายทางทุกกล่องบวก50 บาทเช่นเดิมนะครับพี่นี่ครับหลวงพ่อปาเลี่ยมโบราณพี่ลงทอง เก่าๆครับเอา600จ้ะพี่600ผมเอา600 บาทจ้ะพี่600ครับพี่ นี่ครับ วัดสาวเชียงโง่ครับพี่ ประหลักขิกวัดสาวเชียงโง่ครับเอา700 บาท700 บาทจ้ะพี่ เอา700 บาทจ้ะพี่จ๋านี่จะกุหลวงพ่อพิษวัดขมังครับพี่นี่ครับอ้วมบุญได้นี่ครับ นี่ครับพี่อ้วมบุญได้ครับ ครับพี่จ๋าเอา600ครับ600นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับโทรมาแอดไลน์มานะ EP นี้กราบสวัสดีครับพี่